โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เกมเมอร์นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมา cast เกมที่ชื่อว่า Can Your Pet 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 อ้าวโฆษณามาจากไหนวะเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บกดกระบาดไป Can Your Pet เห็นไหมเห็นไหม ก็อันนี้นะครับอ้าวกูยังไม่ทันทำอันนี้คือเป็นเวอร์ชันในโทรศัพท์นะครับผม เป็น mobile นะครับ เป็นเวอร์สองนะครับ เวอร์ชันสอง โหลดใน Play Store ได้นะครับ Play Store ไม่แน่ใจ App Store มีหรือเปล่านะครับ ก่อนแรกตั้งชื่อเพชร คาคู ไข่ ไข่ คาคูไข่ เอ้ยไม่เอาดีกว่า ไข่ใช่ไหม ไข่พวกวัยรุ่นเขาเรียกอะไร นั่นแหละครับ ไข่ เอ้ย ของใคร K A I อ่า เน็กไปเลย อะไรเนี่ยรูปโบ ใส่เสื้อผ้านะครับผม โอเค นี่เป็นทรงผม head อ่าแล้ว what the fuck ทรงอะไรวะเนี่ย โอเค แต่งตัวไม่เสร็จเลย นี่อันนี้ก็ได้ เอาอะไรก็ได้ เอาสักอัน เอาตาจุดๆเนี่ยต่อดี อ่าใส่เนคไทด้วย อันนี้ครับใส่แว่น ใส่หูกระต่ายก็ได้ ฟุ้งฟริ้งดี โอเค ก่อนแรกให้มันกินข้าวก่อน กินเลยดิข้าวอ่ะ กินข้าว กินข้าว กำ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 ไปอาบน้ำ น้ำดิ เยี่ยม อาบน้ำ มีการวิ่งหนีน้ำนะ อันนี้คือผมไม่ได้ control เลยนะ มันผมลากใส่มันก็ นะออกมาไกล อ้าวแล้วทำไง ไม่รู้ทำไง อาบน้ำอาบน้ำ เยี่ยม อาบน้ำแล้วสบาย ไปกินข้าวกินข้าว กินกินกินเข้าไป เยี่ยม โอเค ต่อไป จักรยานเหรอ What can you do have this pet? เอ้า ถามทำไมอ่ะ ก็ตอบไปดิ ก็ปกติก็ต้อง ทำไมปกติ อะ What the fuck? เอ้า อะไรวะแม่งวะเนี่ย
This is chicken talk. Uh, this is what they say when the chickens they do lay.
อะไรของมันวะเนี่ย เพลงอะไรไม่รู้เลย Where your surprise สามพัน animal done
Now this is chicken talk.
เอ้า อ๋อ เป็นที่ปัง
They say when the chickens they do lay.
เขาเรียกเขาเรียก โอ้ย มีการเปลี่ยน background ด้วยนะ โอ้โห start new new ไปดิ คุยใหญ่ ย่อไปนี่ครับผม มันศพใครด้วยเนี่ย ฮะ นี่อะไรเนี่ย กุญแจ คีย์ แคนคิก เลขไม่ถึงอ่ะ เออ ไปขี้เกียจเล่นละ เกมอะไรของมันวะเนี่ย อยากจะรู้จริงๆเลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไป แค่นี้นะครับ เอิมเอิมเอิมสวัสดีครับ